ไม่ให้อุ้มใช่ไหม
โอ้ยโอเค
กูลุงกระต่าย ไอ้เธอจับแครอทสิลูก เป็ดกัน มาเอาอาหารเป็ดให้หน่อย
เขาไม่ได้ลง
นี่น้องน่ารักไหม
โอ้น่ารัก
นี่ สวัสดีค่ะน้องเอสเธอร์วันนี้น้องเอสเธอร์ออกนอกบ้าน EP นี้เราออกมากันที่ Chill Out Farm and Cafe แถวหนองจอกเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง ไป let's go เอเธอร์นำไปเลย เร็ว ไปกับมาม่าเลย นี่ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทาน ข้าวด้านในนะเดี๋ยวไปดู minizoo ก่อน ไป
งั้นใส่แมสก่อน เอาแมสที่คุณแม่ก่อน
เราไปดู minizoo กัน
ให้อาหารปลา
ไปอาหารปลาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในก่อนแล้วค่อยออกมา
ไปดู minizoo กันก่อนนะคะ
ไปเธอไป ไปนำไปเลยลูกนำไปเลย ไอ้เจ้าหูกระต่ายเต็มเลย นี่
เอาเป็นแครอท แล้วก็อันนี้ให้อะไรนะคะ ให้อันนี้แล้วก็ให้เป็ดไหม
เอาเป็ดด้วย
แล้วก็ให้ควายเพราะว่าควายยังไม่เคยทำ
เอาเหรอให้ควายเหรอ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ อ๋ออย่างละ10 บาท อ๋ออย่างละ 20
3 อย่าง 50นี่ไงเอเธอร์นี่มีแครอทแล้ว
ไป
อันนี้อะไรนะคะ
เดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วย
อันนี้จะเป็น
ไป
เอเธอร์ไปให้กระต่ายนี่
เดี๋ยวเธอเข้ามาหมาเปิดประตูให้ มา
มาเร็ว เดี๋ยวมาเอาอันนี้ออกมาให้
โอ้ย นี่ไอ้เธอนี่ น้องกระต่ายนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโทษครับ
ถ้าอุ้มเขาอะเขาจะเหมือนจิตนะคะ
อ๋อไม่ให้อุ้มใช่ไหม
โอ้ยโอเค
กูลุง ไม่กลัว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  ไม่กลัว ว้ายกลัวกระต่าย ไอ้เธอจับแครอทสิลูก จับแครอทจับแครอท มา หนูกลัวอะไรลูก ให้อาหารเป็ดกัน ให้อาหารเป็ดกัน เอามาเอาอาหารเป็ดให้หน่อย
ไม่ดึงไม่ดึง
เขาไม่ได้ลง ว้ายตกใจ
นี่เป็ดเต็มเลยโอเคดิโอเทสิ นี่เห็นไหม <laughs> ม้าก็กลัว ลูกก็กลัวปวดหัวเลย เห็นไหมเห็นพี่เขาเล่นกับเป็ดไหม เห็นไหม เห็นไหม กลัวอะไรลูก ไม่ได้กลัวอะไร เห็นไหมเขาเล่นกันเห็นไหมวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเห็นไหมพี่เขาวิ่งเล่นเห็นไหม ไอ้เธอลองวิ่งเป็ดทำอะไร นี่เป็ดว่ายน้ำเห็นป่ะ
จับปาก
ไอ้เธอว่ายน้ำเป็นป่ะ เป็ดไม่กัดเห็นไหมเป็ดไม่กัดอ่ะเห็นไหมเป็ดกลัว เป็ดกลัวคนเนี่ย เห็นไหมเป็ดกลัวคน นู่นว่ายน้ำไปนู่นแล้ว นู่น ว่ายน้ำไปแล้วบ๊ายบาย นี่มีนกด้วย เห็นไหม ไอ้เธอเข้าไปไหม โหเธอหนูกลัวทุกอย่างเลยเหรอลูก เห็นไหมพี่เขาเข้าไปได้เห็นไหม ว้าวมีเต็มเลย นู่นบ้านนกอยู่นู่น เห็นปะ เห็นบ้านนกไหม
นับตำให้ใหญ่
นกกินข้าว เห็นไหมนกกินข้าว
เอามันนักไอ
โอ้มีเยอะมากไม่ใช่ only two ละ มีเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราไปกรงต่อไป อุ้ยเธอไปดูนู่น ตรงนี้อะไรเนี่ย อุ้ยตรงนี้นี่
เฮ้ยมันเลี้ยงมันเลี้ยง
ใช่ลิงไหม
โอ้ย
ใช่ลิงไหม
โอ้ยโอ้ยไม่พี่กัด
นี่ นี่ลิงอะไรอ่ะ โอ้ยลิงกระรอกปะเนี่ย
มาดิ มาดิ วิ่งไปแล้ว
<laughs> ลิงกระรอกใช่ไหม
ได้
เอาไม่ใช่ลิงอะไรอ่ะ นี่แหละลิงกระรอก มังกี้เหรอมังกี้ก็ลิงนั่นแหละ กรงนี้มีอะไรอุ้ยเอเธอร์ what is that เห็นไหม
อีกคนหน้า
Yes sir อีกัวน่า กลัวไหม เอเธอร์กลัวไหม <laughs> โอ้โห so big ตัวใหญ่มาก
What animal is this?
What animal is it? หืม หืม What animal?
What is this?
ตัวอะไรเธอเนี่ย ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เฮ้ยมันวัน
ใช่แมงวันเอาหญ้า เอาหญ้าให้เร็ว เฮ้ย ฉีกออกมาม่าฉีกออกก่อน นี่ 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 ยำยำ ยำมี่ นี่ มีควายไอ้ข้องนู้นอะไรอ่ะแกะเหรอ
ไม่ อันนี้สำหรับควายอย่างเดียว
มันกินหญ้าได้หมดนี่มานี่
นี่อันนี้ เนี่ย
นี่
เฮ้ยเอเธอร์เนี่ยตัวอะไรนี่ ตัวใหญ่
นี่ น้องน่ารักไหม
เออน่ารัก
นี่ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นี่
น้องไม่ให้ลง
<laughs>
ไม่ให้ลง
ไม่ให้ปลาลงเหรอ นี่ น่ารัก
อันนี้นาย
น่ารักไหม น้องน่ารักไหมดูดิโหน้องหิวข้าวเลยนะ น้องหิวข้าวกินใหญ่เลย เห็นไหม อันนี้อะไรอันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรกินได้กินได้แกเรากินได้
ให้อะไร
นี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ
อะไรมดอะไรมด
โอเคโอเคโอเคมีหมาแคะด้วยเธอ เห็นไหม เห็นไหมหมาแคะเห็นไหม นี่ อูดอูด หมูอูดอูด
กินได้ปะเนี่ย
อูดอูดมันกินพืชมันกินได้หมดนะ นี่ อุ้ยเป็นแผลอ่ะน้องเป็นแผลเห็นไหม หมูเป็นแผลเห็นไหม โอ้ยทำไมหมูเป็นแผลเต็มเลยอ่ะ หมดแล้ว มาให้หมดแล้ว ออกกินข้าวหมดยังข้าวหมดยัง หมดแล้วข้าวหมดแล้ว นี่ เต่า นี่มีแต่หมูมีแผลนะแต่เต่าไม่มีแผลเพราะว่าเต่ากระดองแข็งแรงมาก
เฟ่
ไม่มีไม่ใช่แผล
นี่สิ
นี่เห็นไหม
อุ้ย
เต่ากระดองก็แข็งแรงมาก ว้าว
ทำไมจะมีกา
ดูดิดูดิเต้าดู ดูเต่ามามา นี่ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เย้อีกัวน่า How many iguana?
1 2
One, two,
1
four.
ทำไมอีกัวน่าไม่หาย
ไม่หายไหนอะมีสี่ตัว นี่ ว้ามันมองหน้าไอ้เธออะ Say hello ดิ Hello say hi ดิ <laughs> Say hi ใหม่ดิ Say hi อันนี้ตัวอะไรอ่ะ เหมือนหนูเลยอ่ะจิงโจ้ป่ะจิงโจ้แคะ ใช่ป่ะ How many? One, two เย้ ไป bye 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 ก่อน bye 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 จิงโจ้แคระก่อน เมื่อกี้เราไม่ได้ดูนะ นี่บ้านกระต่าย กระต่ายเยอะไหม กระต่ายเยอะไหม เยอะเลย
ไฟ
มีหลายสีเลย เธอไม่เข้าโอเคเธอกลัวใช่ไหม กลัวทำไมกระต่ายไม่กัดนะ น้องน่ารักนะ
อันนี้ไม่ใช่น้อง
ไม่ใช่น้องเหรอแล้วเรียกแล้วอะไรอ่ะ
กระต่าย
เย้โอ้ยหลุดไปงอกตัวหนึ่ง
หลายตัวพี่หนึ่ง
อ๋อเหรอ ไปวิ่งเล่นข้างนอกก็มีนู่น ออกไปข้างนอกก็มีนู่น เอามาให้อาหารปลากันดีกว่า อาหารปลาอยู่ไหน นี่กระปุกเท่าไหร่10 บาท มาหยอดให้หน่อยมาเที่ยวมานี่ป๊าป๊าเอามาแล้ว ป๊าป๊ามาแล้วมา
ให้ดีๆนะ
มา ลงมาถือ เดี๋ยวป๊าจับ มา โอเคมาเลย
นั่งลง
มาจับไว้นะ
นั่งลง อะไรเธอหยิบ ทีละหลายๆเม็ดเลยลูก
ไหนโอ้โห
ปลาไม่กิน
ปลาเยอะมากเลย
หนูต้องโยนหลายๆเม็ดค่ะ
มาแล้วปุ๊บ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 
นี่เห็นไหมมาแล้วมาแล้ว หนูโยนไปอีกหลายๆเม็ดเลย
โอ้นี่เป็นปลาคาร์ฟนี่ใช่ไหม ปลาคาร์ฟ ให้อีกเลยเธอให้อีกเยอะๆเลยลูก เทเลย นี่ว้าวหมดเลยเหรอทีเดียวเหรอ
ไหนปลามากินแล้วนี่
โอ้ปลาไม่ค่อยมากินเลยแสดงว่าอิ่มแล้ว
มีคนให้เยอะแล้วแน่เลย ให้เสร็จแล้ว
นี่ ล้างมือด้วย
สบู่ด้วยค่ะ เด็กดี อู้ โอเคตาม
สะอาดยัง โอเคสะอาดยัง สะอาดแล้วเนาะ ไป
ก็กัดสิคะ กัดเข้าปาก
เงี้ยว
อร่อยไหม ชีส ยัมมี่
สเต็กแซลมอน น่ากินมาก
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here, a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
เดี๋ยวคลิปนี้น้องเอสเธอร์ ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป
กดติดตาม
โอเคกดติดตามน้องเอสเธอร์ด้วยนะครับ เย้บ๊ายบาย
There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.